ในฤดูหนาวอากาศจะแห้ง ฝนก็จะน้อย แต่น้ำก็ยังเป็นหัวใจที่สำคัญของการเกษตร น้ำที่มีถ้าใช้ให้เป็นก็พอ ไม่ต้องมาก แต่ต้องตรงจังหวะ ผักฤดูหนาวต้องการน้ำสม่ำเสมอ ดินชุ่ม พืชก็แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นมะนาวหรือมะม่วง ถ้าได้น้ำดีนะครับ น้ำพอเหมาะ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของดอก แล้วก็ผลในวันข้างหน้าครับ กล้วยเขาไม่พูดหรอกครับ แต่ว่าถ้าได้น้ำดี ก็จะแสดงออกที่ผลและเครือที่สมบูรณ์สวยงามครับ ฤดูหนาวนี้ประหยัดน้ำแต่อย่าละเลยน้ำ เพราะน้ำทุกหยดคือชีวิตของสวน ใช้น้ำให้เป็นนะครับ เพื่อประโยชน์ต่อพืชอย่างยั่งยืน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ใช้วิธีบริหารจัดการน้ำภายในสวนผัก สวนพืชผลของตนเองอย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังเพื่อประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยนะครับ